สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ บรรยากาศที่บ้านปู่ผ่องย่าภานะคะ มีฝนตกนะคะพ่อแม่พี่น้อง เป็นดังบุญนะคะ เมื่อวานนี้ป้าอรก็ ขนข้าวนะคะ เข้ามาเก็บในบ้านนะคะ ปู่ผ่องย่าภาเรียบร้อยแล้ว เป็นข้าวเจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง เช้านี้ฝนก็มาตก นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นดังบุญ เป็นดังบุญ ขนข้าวเข้ามาในบ้านเสร็จก็ฝนก็ตกนะคะ แต่ตกไม่แรงนะคะ ตามที่ FC เห็นค่ะพ่อแม่พี่น้อง ส่วนป้าอรก็ ต้มข้าวนะคะ เพื่อจะนำเอาไปให้น้องหมูนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ฝนก็ตกนะคะพ่อแม่พี่น้อง เช้านี้นะคะ เช้านี้ ต้มข้าวใส่มันนะคะ นี่ค่ะมัน จะเอาไปให้น้องหมูนะคะ มันป้าอรว่าจะซื้อมาทอดนะคะ แต่พอทีนี้ไม่ได้ทอด มันก็เน่าเนาะป้าอรก็เลยต้มให้ น้องหมูนะคะ ใส่กับข้าว สำหรับเช้านี้นะคะ เป็นดังบุญนะคะ พอเก็บข้าวเข้า บ้านปู่ผ่องแล้วก็ ฝนก็มาตกค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็ยังเหลือข้าวกขอนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะออกไปเกี่ยววันนี้ เกี่ยวข้าวที่ ผสมนะคะ กับข้าวกขอ ส่วนข้าวกขอป้าอรก็ เดี๋ยวป้าอรจะทำคลิปให้ FC เห็นๆนะคะ ว่าจะพอเกี่ยวหรือยังนะคะ แต่ที่แน่ๆก็ใกล้แล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ น่ากินมากเลย ต้มข้าวนะคะ ใส่หัวมันนะคะ คนไทยก็จะเรียกมันเทศนะคะ คนลาวก็จะเรียกมันแกวเนาะ ป้าออนก็มัวแต่เฮ็ดนำข้าวนำน้ำ พ่อแม่พี่น้อง ก็เลยบ่ได้ทอดกล้วย บ่ได้ทอดมัน ตอนนี้ทำเกี่ยวกับข้าวก่อนนะคะ เกี่ยวข้าวให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวป้าออนก็จะขายอีกนะคะ กล้วยทอด มันทอด แล้วก็ลูกชิ้นนะคะ ปิ้งนะคะ นี่ค่ะ ป้าออนก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง